คุณเศรษฐาทวีสินนะฮะ ได้ทวีตภาพโดยบอกว่ามีโอกาสได้รับฟังความคิดเห็นจากภาคธุรกิจมีประโยชน์มากครับกับการพัฒนาประเทศขอบคุณท่านดร.วิชิตสุรพงษ์ชัย และแขกทุกท่านในวันนี้มากครับที่มาร่วมแสดงความยินดีนะครับก็เป็นภาพบุคคลระดับหัวกะทิทางเศรษฐกิจประมาณสักเกือบ10ท่านได้นะที่ไปมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นทายาท3อภิมหาเจ้าสัว ยังมีก่อสร้างยักษ์ใหญ่ ธนาคารยักษ์ใหญ่
<laughs>
<laughs>
มีใครบ้างคุณพิชระ
ก็จะมีทายาทของเจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์ ก็คือคุณสุภชัยเจียรวนนท์นี่เป็นประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ 2 ทายาทของอภิมหาเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีแห่งไทยเบฟคุณถาปนะสิริวัฒนภักดี
ครับ
กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคนสำคัญที่3เป็นทายาทของกลุ่ม King Power ก็คือคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานเจ้าที่บริหารกลุ่มบริษัท King Power ผู้นำทีมก็คือดร.วิชิตสุรพงษ์ชัยประธานกรรมการของเครือไทยพาณิชย์ทั้งหมดทั้งปวงมีคุณสนั่นอังอุบลกุลเจ้าของสีไทยซุปเปอร์แวร์ประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยมีประธานกรรมการและกรรมการบริหารของบริษัทช.การช่างพี่ปลิวตรีวิศวเวชต้องตัวจริงเท่านั้นถึงร่วมโต๊ะนี้ได้นี่ไม่ใช่การมอบดอกไม้อย่างเดียวนะฮะ
ครับ ทำไมครับคนระดับนายกรัฐมนตรีจะไป ร่วมโต๊ะรับประทานอาหารรับฟังความเห็นจากบรรดา เจ้าของธุรกิจยักษ์ใหญ่ของประเทศไทย จะไม่ได้เหรอครับ
โปรดอย่าลืมว่าในอดีตนั้นก็คือประธานของแสนสิริก็ทำอสังหาริมทรัพย์มายาวนานแล้วก็เติบโตและก็ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่พี่เบิ้มมันก็ต้องกระทบไหล่ กับคนที่อยู่ในวงการธุรกิจด้วยกันอยู่แล้วสนิทสนมกันดีรู้จักกันเป็นอย่างดี
เป็นดีลส่วนตัวใช่ไหมคุณพิชาจะบอกว่าอืม
ก็ไม่เชิงส่วนตัวเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ทางการเท่าไหร่
อืม
เขาเรียกว่าเป็นภาพแห่งการลำลองกันแล้วกันถ้าเป็นการแต่งกายก็เป็นการแต่งกายลำลองถ้าไอ้ครั้นจะบอกว่าไม่เป็นทางการ มันก็มี นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชนายกน้อย
นายกน้อยนะ
ให้ทราบว่านี่ไม่ใช่แบบว่ามาแอบพบกันภาพนี้คุณเศรษฐาก็ตั้งใจที่จะโพสต์ขึ้นบน Twitter ของเขาเอง
มันสะท้อนให้เห็นว่า สังคมไทยเนี่ยเรื่องของ connection มันมีความสำคัญมาก
ในบางประเทศตะวันตกลักษณะนี้ก็มี
ฮะ
แต่เป็นของต้องห้ามเป็นอย่างมากสำหรับในบางประเทศนะครับจีนฮะ
อืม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 
ถ้าเป็นเรื่องนี้สีจิ้นผิงเขาไม่ยอมให้เกิดขึ้นเด็ดขาด
คนละระบบ อืม
เขาจะไม่ให้การใช้อำนาจรัฐเนี่ยไปผูกพันกับอำนาจของเอกชนเขาระมัดระวังมากนะครับตอนที่ปราบปรามคอร์รัปชันอย่างจริงจังนั้น ไม่ให้ข้าราชการนั่งร่วมรับประทานอาหารกับฝั่งเอกชนเลยนะครับและบนโต๊ะอาหารของข้าราชการนั้นจะปรากฏเหล้าเหมาไถ อันเป็นเหล้าที่เป็นสัญลักษณ์ที่มีราคาแพง
ฮะ
ไม่ได้นะครับ
ฮะแต่นั่นเป็นระบอบการปกครองที่เรียกว่าคอมมิวนิสต์ใช่ไหมในทางการเมืองของเราเนี่ยเป็นระบบการปกครอง แบบประชาธิปไตยแบบไทยๆคุณวัชระอาจจะหารกันก็ได้ที่ท่านทุกท่านที่เข้าไปร่วมวงกันนี้น่าจะหารกันนะใช่ไหม
ครับ ก็คิดว่าเขาคงต้องดีแคลร์กันไม่ให้มีปัญหาแล้วครับ
อ่า
เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นว่านายกไป รับของขวัญไปกินฟรีเกิน 3,000 บรรดานักธุรกิจทั้งหลายร่วมโต๊ะเขาก็มีประโยชน์คุณอุปการที่จะมีมุมมอง ต่อการทำงานในฐานะนายกของคุณเศรษฐาต่อไป
ครับ
ซึ่งโอกาสที่จะไปรับฟังแบบนี้ก็ไม่ได้หาได้ง่ายนะ
ครับ
และก็เห็นครม.แล้วที่เขาเจรจาเนี่ยเขายอมเสียกระทรวงมหาดไทยเพื่อจะเอาคมนาคมมาก็คือกระทรวงเศรษฐกิจเขาต้องการ
อ่า ธุรกิจคนอื่นๆที่เขาไม่ได้มีโอกาสร่วมโต๊ะด้วยซึ่งอยู่ในสายธุรกิจเดียวกันกับคนที่เขาร่วมโต๊ะเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกทำไมฉันไม่ได้มีโอกาสแบบนี้นะใช่ไหมแบงก์อื่นอย่างเงี้ยนะหรือธุรกิจก่อสร้างอื่นธุรกิจ เครื่องดื่มอื่นๆเนี่ยไม่มีโอกาสด้วย อาจจะรู้สึกอย่างนั้น
อ๋อไม่ยังไม่ใช่วงนี้ยังไม่ใช่วงนี้
อ๋ออาจจะมีอีกวงหนึ่ง
อีกวงหนึ่งลักษณะการก็อาจจะคล้ายๆกันนี้ก็ได้แต่เป็นอีกวงหนึ่ง
อืม อ่า
เช่นวงนั้นก็จะมีแบงก์กรุงเทพ
อ่า แบงก์กสิกร
แล้วก็จะ กสิกรมีGulf Energy อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า <laughs> มี BTS อะไรอย่างนี้นะ
จะถูกต้องถูกต้องคือจะร่วมโต๊ะกันก็แปลว่าต้องนัดหมายกันมาเวลาจะมาร่วมโต๊ะกับนายกรัฐมนตรีก็ต้องระบุชื่อแท้ชัดเจน
อ่า
โอเคหรือไม่โอเคในระดับชั้นนี้เขาต้องเช็คชื่อกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อเช็คชื่ออะไรต่างๆก็แปลว่านี่อยู่ในระดับที่ศีลใกล้เคียงกันในเชิงสามารถที่จะมาร่วมวงเดียวกันได้
ครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเป็นนิมิตหมายที่ดีนะถ้าได้มีการพูดคุยกันด้วยความสนิทสนมเนี่ยก็คงจะนำเอานโยบายที่เคยหาเสียงเอาไว้เนี่ยมาถามไถ่นะฮะในส่วนของเจ้าของธุรกิจเหล่านี้ได้ว่าท่านพร้อมไหมทำอย่างนี้
ครับ ให้ถ้าสมมติมันทำไม่ได้ในอนาคตก็แปลว่ามันอาจจะเกิดจากบนโต๊ะนี้ก็ได้นะฮะ
<laughs> อ่า
หรืออะไรที่เกิดขึ้นดีๆในอนาคตที่เป็นผลดีกับเศรษฐกิจของประเทศและประชาชน
อ่า ก็มาจากโต๊ะนี้
มันก็ อาจจะเกิดจากโต๊ะนี้ก็ได้
ครับ อ่า